อ่ะสีขาวก็ได้หงายนะ ตรงนี้ชนะกันได้ไหมเนี่ย ดูสิ ตัดเรือได้ก็เสมอนะครับ เบี้ยตรงเว้ยเฮ้ย อันไหนดีไม่ดีเนี่ย เบี้ยตรงกับไม่ตรงเนี่ย <laughs> โอนตุ้ม เรือตาม ตุ้ม อ้าวไม่ตาม บัวบางใบ <coughs> ปุ่ม ลุก ตั้งจังหวะ กดนะ กด มันเป็นโคนนะครับ มัน มันหน้าโคนนะ มันถอยโคนได้นั่นนะ ยังครับ เอาเรือลุกก่อนเนี่ย ดู เอ ไอ บีบ มันบีบโหดมากเลย ยืดเรือครับ สร้างทีครับ ถอยเม็ด บีบตาของเม็ด ไม่ให้เม็ดมีตาเดิน ยืดเรือ มันถอยโคนได้ไหมครับ ลุกอีก ล้อกันเหรอ เดินให้ดู เล่นทีกันนะครับ เล่นทีกัน ให้มันเดินให้จบกัน เดี๋ยวค่อยมาดูว่า เอ้ย ทำไมมันต้องเล่นทีไว้ มัน มันมีอะไรนะ ใส ค่อยมาย้อนดู นับถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบหกแล้วนะ ถ้าเป็นมนุษย์เดินเนี่ย ผมว่าน่า น่าจะเสร็จอ่ะ อ่ะ พอละ เสียเวลาเดี๋ยว มันเดินซ้ำกันหลายทีนะครับ เดี๋ยวกดหยุดก่อน เดี๋ยวผมจะเป็นคนไล่เองแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองบีบดูนะครับ ไม่ใช่สิ ถอย จะเริ่มเล่นจากตรงไหนขอดูก่อนนะครับ บูม ตรงนี้ผมสงสัยว่าทำไมมันไม่เอาเรือลุก คุณก็จะได้ตก อ่ะ ขอดูหน่อย ถ้าเอาเรือลุก ให้ดำ ให้ดำ ให้ เอ ไอ เดินขาวครับ ก็เดินเรือบีบเข้าไปอีก แล้วก็ถอย เออ เป็นหลังโคนไว้ ดูอีกทีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ กรณีถ้าไม่ถอยเม็ดไปบัง โคนลุก ไปนู่น เมื่อกี้ลุกนี่ เนี่ย ตรงนี้ เอ ไอ ให้ถอยเม็ดไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาไปลุกเนี่ย เมื่อกี้ผมลองเอาเรือไปลุก แล้วมันปรากฏเป็นแบบเนี้ย เป็นรูปนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวขาวเขาจะ เขาจะเอาเม็ด หาจังหวะลอยเม็ดได้ไหม อ่ะ ผมจะลองเดินต่อนะครับ มันตึงไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ เป็นหลังโคน มันก็เท่ากับเป็นเบี้ยหงาย ยืดมาที ทำทีครับ ปึ๊บ อ๋อ มันติดทีกันอยู่นี่เอง ต้องปรับโคนใหม่นะ โอเค งั้นกดดีกว่า หาจังหวะปรับโคน ปรับให้เป็นผูกซะ เพราะมันตรงนี่ กลายเป็นเบี้ยผูกไป แล้วตั้งโคนให้ได้ เอาไป เออ อย่างนี้ค่อยดูเป็นแต้มมนุษย์หน่อยฮะ เอ ไอ มันเดินล้อล้อไปล้อมา อย่างนี้ยังไงดี ยากนะ น่าจะเสมอนะ มันต้องไม่เหมอดิ มันเป็นโคน ถอยโคนให้ได้ ทีนี้ขุนมันเข้าไม่ได้ งั้นยึด ยึดคลองก่อน ยึดคลองก่อน มันหนีไป เอ ไอ มันก็มา เหนื่อยใจ มันไล่กันได้ไหมเนี่ย สรุปแล้วเนี่ย ให้มันคิดต่อเลย สองฝั่งเลย ดูตำแหน่งแบบนี้สิ มันก็ปรับโคนเป็นไอ้นี่อีก มันจะเอาไปแทงเขาอะน่ะ นี่เป็นปลายกระดานนะครับ ดูวิธีเบียดกันหน่อย อ๋อ ยังมีปักเม็ดด้วย ทำไมไม่ปักเม็ดวะ <laughs> งงกับมันเนี่ย สงสัยหยุดครับ หยุด หยุด สงสัยหยุด หยุดแล้วถอย ถอย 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 จังหวะไหนนะ มันมีจังหวะปักเม็ด นี่ เดินขุนขึ้นมา ถอยนั่น กด ปั๊บ อ่า เนี่ย ปักเม็ดเข้าไป ปักเม็ดเข้าไป เกิดอะไรขึ้น ชมแต้มหน่อย ตาสีขาว เดินเรือมายึดครอง อืม โอเค ได้เห็นแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าถ้า ถ้าปักเม็ดแต้มนี้ ขาวต้องแก้ด้วยการเดินเรือมายึดครอง มันก็ไม่ใช่ว่าเอากันลงง่ายๆนะครับ ที่มันตรงกัน อ่ะ ไปดูมันสู้กันต่อ ถึงสงสัยตอนไหนค่อยกดเสมอ เสมอหรือค้างหรือยังไง สามวิเดินนะ เอ ไอ ไป เล่นทีเรือกันครับ น่าจะไม่ชนะกันได้นะ ได้ปังครับ ลุกไป ให้เดินเรือลุกเนี่ยต้องไป ผมปล่อยมันเดินเลย หกสิบสี่ หกสิบสี่ที ดูว่าจะจนไหม แต่อย่างนี้ถ้าเกิดพลาดขาวนี่กระดูกไม่แข็งเนี่ยพลาดมันก็แพ้ได้นะครับ เดินกระดูกแข็งๆหน่อย เนี่ยดูดูดูเชิงของสีขาว เชิงหนีเห็นไหมฮะ หนีมาตรงมุม อืม ผมก็เกิดข้อสงสัยอีกว่า ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ตรงมุมอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจนไหม ตรงมุมนะ อันนี้คือกรณีตรงมุม ตรงมุมเม็ดตรงกัน สีขาวหนีดีนะ สีดำมันพยายามหาจังหวะเอาเรือไปแปะกินเม็ดนะฮะ ยี่สิบเจ็ดตาเดินแล้วผม น่ะ ทำไปเล่นไปนะ เห็นเชิงในการหนียังฮะ เห็นไหมมันสู้ได้น่ะ เออดีเว้ย แต่ถ้ากลับกันถ้าเรา เราเป็นมนุษย์แล้วเราเล่นสีขาว โอกาสแพ้สูงนะ ถ้าเกิดไม่มีเชิงน่ะ เราถึงต้องมานั่งดูนี่ว่ามันมีวิธีการเดินยังไง เออ สู้ได้เฉยเลย แต้มนี้ ผมว่าถ้าเป็นมนุษย์เดินเสร็จ มันต้องมีพลาดเนี่ย หลังโคน ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้นี่ว่าอะไรดีเนี่ย โคนเม็ดสู้เม็ด หลังโคน ตรงมุม เออ <laughs> โคนเม็ดสู้เม็ดหลังโคนตรงมุม สรุปไม่จนนะเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย สี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยตอนนี้ครับ ปาไปสี่สิบเจ็ดทีเลยฮะ โอ้ดูดูดูเชิงในการหนีของสีขาว หนีดีนะฮะ ปิ้นไปปิ้นมานะ นำตั้งเม็ดเอาไว้เห็นไหม <laughs> สุดยอด หนีผิดก็แพ้นั้นเนี่ย คือประเด็นคือเม็ดมันตรงกันแล้วเม็ดมันเข้าไป แลก ไม่ได้อ่ะ อืม เข้าไปแลกไม่ได้ พอแลกเสร็จมันจะเหลือบางเดียว มันก็เลยติดเม็ดตัวนั้นอ่ะ มันเลยมีประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะครับ เรือกับโคนทำอะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้เราต้องจำเทคนิคของสีขาวไว้เลยนะครับ ยืนเม็ดไว้ตานั้นน่ะ ตา เสมอแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาย้อนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็เข้าสู่ปลายกระดานเนี่ย สีดำโคนเม็ด สีขาวเป็นเม็ด ก็มีเรืออีกคนละลำ ทีเนี้ยมันอยู่สีขาวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งหลังโคน แล้วเม็ดเนี่ยมันตรงกัน แล้วมุมที่สีขาวอยู่เนี่ยอยู่ใน มุมที่เม็ดตรงกับมุมนั้นด้วยนะครับแสดงว่ากรณีเนี้ยเสมอ ถ้าเดินถูกทุกตามาดูวันนี้เราเดี๋ยวผมจะถอดแค่วิเคราะห์แค่การเดินเอ่อเดินเขาเรียกอะไรไล่ดีหนีเป็นอ่าไล่ไล่ดีหนีเป็นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมจะจะพยายามทำความเข้าใจตรงนี้ตอนนี้มันเดินเรือทำทีทำทีกันอยู่นะครับขาวอยากจะเอาเม็ดเข้ามาต่อยใจจะขาดแต่ก็โดนเรือยึดคลองตรงนี้อยู่นะครับ ทำทีอีกสีขาวยืดเรือออกไปจะไปตีบริเวณคลองชอช้างนะครับทำให้สีดำมีจังหวะเอาโคนไปลุกได้แต่ก็ใช่ว่าจะทำอะไรได้นะครับสีขาวมีเทคนิคในการหนีครับตรงนี้เนี่ยยืนเม็ดไว้ตานั้นครับจะไม่ขยับเม็ดนะครับยืนไว้ตานั้นเลยนะครับแล้วใช้วิธีปิ้นขุนไปปิ้นขุนมานะครับ แล้วก็จะอย่าลืมเอาเรือไปก่อกวนด้วยนะครับ อ่าจะสีดำจะเอาเม็ดเข้า เม็ดเข้าได้แล้วนะครับสีขาวไม่กลัวครับ เอาเรือมาแต้มนี้เพื่อกัน กันอะไร กันเอาเรือมากดก็ไม่มีอะไร ยืด เอาเรือกดเม็ด <laughs> ร้ายกาจนะ จะกินเม็ดเขานะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือการหนีของสีขาวนะครับ สรุปแล้วเม็ดตัวนี้นะครับ ยืนตรงนี้ไม่มีแพ้ ขุนก็ใช้ปิ้นไปปิ้นมา บางจังหวะก็ผูกเอาเรือมาผูกได้นะครับอ่าดูต่อ เนี่ย จริงๆแล้วก็เรือสีขาวถ้ากดเม็ดเอาไว้มันก็จะดีเนาะ มีจังหวะก็จะได้สวนเข้าไปหวดเม็ดได้ต่อเม็ดได้ก็เสมอ มันต้องมีเชิงในการหนีนะไม่งั้นโดนบีบกินนะครับ เห็นไหมเขา มันไม่ขยับเม็ดเลยเห็นไหมครับ เดินแค่เรือกับขุนพอ ทุกปัญหามีทางแก้เนี่ยจำไว้เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเนี่ยผมย้อนนิดนึงนะอย่างเช่นเนี่ยเรือ เรือสีดำมาจับเบี้ยเอ้ยมาจับเม็ดขุนไม่สามารถผูกได้ทุกปัญหามีทางแก้สีขาวยังมีเรือไปผูกได้อยู่รูปนี้ไม่มีจนนะ เนี่ยเดินอะไรไม่ได้ก็จะเหลือตัวหนึ่งไว้สำหรับเดินเสมออ่าเออโอเคสรุปง่ายๆนะครับสีขาวจะเหลือตัวไว้เดินหนึ่งตัวทุกกรณีแล้วผลมันจะออกมาเป็นเสมอกัน เดินเรือลุกเล่นยังได้เลยเออ ลองเอาไปตั้งถอดเล่นกันดูนะ ให้เพื่อนเล่น เราเป็นคน ไล่บ้างสลับกันไล่สลับกันหนีเนี่ยรับรองคุณจะกระดูกแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนนะ มีวิชา ปึ๊บปึ๊บ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ฝึกเลยนะครับ ก็จะโดนบีบกินนะครับ เพราะว่าไม่รู้เทคนิค ถึงตรงนี้เสมอแล้วนะครับ โอเค วันนี้คงต้องพอเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ดูไม่จบ เดี๋ยวผมจะตัดต่อให้นะครับ วันนี้เท่ากับว่าถอดแต้มเบี้ยบ่อพางเนาะกรณีกิน กินเบี้ยย้อนไม่ได้แล้วนะแล้วมันก็มาเข้าสู่รูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปตัดต่อสรุปมาให้ดูอีกทีนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะจะได้เป็นช็อตต่อช็อตไปเลย โอเคครับ วันนี้ผมเพลียแล้วนะครับ คงต้องพอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับ ให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ